ทำอะไรครับนายช่าง เฮ็ดหยังนี่
ทะลุดอกลำโพงเล่นแล้วดิ
โอ้
แม่
เปลี่ยนดอกครับ
เปลี่ยนดอกครับผม
ตัวเดิมเป็นนาโนวา1811 ครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบ เทอร์โบ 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 G-Tech Series FX 181 โอ้ ยังหล่อ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่ไว้ 5 นะครับ ตัวเดิมนาโนวาจะเป็นไว้ 4 นะครับ ตัวนี้เป็นไว้ 5 แม่เหล็กสองชั้นนะครับ ประมาณนี้ แม่เหล็กไม่แน่ใจว่า 280 หรือ 300 น่าจะ 300 มิลนะ สองชั้นครับ ไว้คอย 5 นิ้ว ตัวนี้เป็นดอก 18 นิ้วนะครับ โอ้ ดำๆ ดุๆ เลย ตัวนี้ใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วสองดอกนะครับ อันนี้ก็ใส่เพิ่มอีกสองดอกนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงตอนเย็นนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป